พบกับผมนะครับซุปตั้มนะครับจากมิตซูบิชิสาขานวมินทร์นะครับเป็นหัวหน้าที่ปรึกษาการขายนะครับวันนี้นะครับผมมาจัดโปรโมชั่นนะครับพร้อมรีวิวนะครับรถมิตซูบิชินะครับเป็นรุ่นนี้เลยนะครับนี่นะครับ Mitsubishi Attrage นะครับผม Mitsubishi Attrage นะครับมากับสีดำนะครับตัวนี้ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผ่อนเบาๆสบายๆพร้อมจัดโปรโมชั่นนะครับของแต่งของแถมนะครับจัดเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าเลยนะครับชุดสเกิร์ตนะครับพร้อมไฟ แอล อี ดี แบบนี้นะครับนี่ของ Sport Rider นะครับสีดำตัดแดงนะครับแล้วก็พร้อมไฟ แอล อี ดี ด้านข้างซ้ายขวานะครับแล้วก็กระจังหน้าตัวนี้ออกแบบใหม่นะครับกรอบป้ายเดี๋ยวเราติดให้ลูกค้าทีหลังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้รถรอขัดเคลือบสีอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวติดกรอบป้ายกรอบป้ายแถมเป็นชุด Ralliart นะครับของแท้นะครับเป็นลาย Kevlar นะครับนี่นะครับอ่ะแล้วมาด้านข้างกันบ้างนะครับตัวนี้อ่ะลืมบอกไปนะครับด้านมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับรุ่น Attrage นะครับแล้วก็ไฮไลท์เลยที่สำคัญเลยนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นล้อแม็กนะครับ เพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับเป็นขอบสิบห้านะครับตัวนี้เป็นลายดาวนะครับแล้วก็ก้านนี่เยอะเลยนะครับแล้วก็ครอบดิสเป็นสีแดงนะครับแถมให้ลูกค้านะครับน็อตเป็นสีแดงนะครับแต่คุณลูกค้าสามารถเลือกสีไหนก็ได้นะครับเพราะว่ามีให้ลูกค้าเลือกหลายสีเลยนะครับเอาให้มันเข้ากับรถเอาให้มันสปอร์ตเอาให้มันสวยงามนะครับตัวนี้จากล้อกระทะสิบสี่นะครับเปลี่ยนเป็นล้อแม็กขอบสิบห้านะครับแถมให้คุณลูกค้านะครับอ่ะชุดสเกิร์ตด้านข้างนะครับตัวนี้ก็สีเดียวกับตัวรถนะครับคุณลูกค้า ทั้งหมดสี่ชิ้นเลยนะครับหน้าหลังซ้ายขวานะครับครบเลยนะครับแล้วก็รถคันนี้นะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับทั้งคันเลยนะครับเดี๋ยวมาดูภายในทีหลังนะครับเอามาดูรอบคันกันก่อนนะครับเชิญด้านหลังเลยนะครับคุณลูกค้าด้านหลังนะครับคุณลูกค้าจะเห็นว่าความสปอร์ตสวยงามของรุ่นนี้นะครับ Attrage รุ่นนี้นะครับก็มีโลโก้ Attrage นะครับสีโครเมียมนะครับแล้วก็มีคาดหลังเป็นลายโครเมียมพร้อมโลโก้นะครับแล้วก็ชุดแต่งสเกิร์ตด้านหลังนะครับ นี่เลย เป็นท่อกลมคู่นะครับซ้ายขวานะครับแล้วก็ตัดขอบแดงแบบนี้นะครับสวยงามนะครับอ่ะมาดูด้านในกันบ้างนะครับห้องผู้โดยสารนะครับตัวนี้นะครับด้านหลังนะครับ เก็บสัมภาระได้สี่ร้อยห้าสิบลิตรนะครับเยอะมากนะครับอ่ะมาดูด้านในกันบ้างนะครับนี่นะครับชุดกรอบป้ายนะครับที่แจ้งไปเมื่อกี้นะครับเป็นของ Ralliart ของแท้เบิกศูนย์นะครับเป็นลาย Kevlar แบบนี้นะครับของศูนย์แท้แน่นอนนะครับรับประกันให้เลยนะครับแล้วก็ภายในกว้างขวางนะครับนี่ยังจะยังตกแต่งไม่เสร็จนะครับเรามารีวิวให้คุณลูกค้าก่อนแล้วก็มีโปรโมชั่นนะครับจัดไฟแนนซ์แล้วก็ส่งมอบรถให้คุณลูกค้าทุกจังหวัดทั่วประเทศด้วยนะครับมาดูด้านในฝั่งคนขับกันบ้างนะครับด้านในฝั่งคนขับนะครับก็จะเห็นเลยนะครับเป็นกุญแจแบบเสียบแบบนี้แต่ว่าเป็นกุญแจรีโมทนะครับมีระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ระบบมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงปรับขึ้นซ้ายขวารับสายและวางสายนะครับระบบสั่งงานด้วยเสียงหน้าจอเป็นระบบสัมผัสนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับมีปุ่ม overdrive เร่งแซงแอร์แบ็กคู่หน้านะครับอ่ะโอเคนะครับ มานะครับทีนี้ โปรโมชั่นบ้างนะครับคุณลูกค้าก็โปรโมชั่นนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ทำเรื่องจองพร้อมจัดไฟแนนซ์เดือนนี้นะครับผมทำโปรโมชั่นให้คุณลูกค้านะครับจากปกติ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับในรุ่น Attrage นะครับวันนี้เราไม่ขายนะครับเราลดให้อีกนะครับเหลือใช้เงินออกรถเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับเท่ารุ่นมิราจเลยนะครับปกติเนี่ยตัวนี้จะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ลดมาเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ทีนี้เราลดอีกนะครับเหลือ เก้าพันเก้าร้อย บาทจบเลยนะครับทั้งล้อแม็กพร้อมชุดสเกิร์ตนะครับบริการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถให้ฟรีทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับซุปตั้มนะครับก็บริการส่งรถให้คุณลูกค้าเองนะครับไม่ว่าจะภาคเหนือภาคใต้อีสานตะวันออกนะครับก็ส่งให้ทุกจังหวัดนะครับมีไฟแนนซ์วิ่งถึงบ้านเลยเก็บเอกสารที่บ้านแล้วก็ลูกค้ารอรับรถที่บ้านได้เลยนะครับเงินยังไม่ต้องจ่ายนะครับไปจ่ายหน้างานได้เลยนะครับเพื่อความชัวร์นะครับเพื่อความไว้วางใจของคุณลูกค้านะครับอ่ะนะครับช่องทางการติดต่อซุปตั้มนะครับศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง นะครับหรือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ T U M I N D Y หกสิบเก้า T U M I N D Y หกสิบเก้า นะครับเบอร์โทรอีกรอบนะครับศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง นะครับผมแล้วก็โชว์รูมมิตซูบิชิสาขานวมินทร์ตั้งอยู่ถนนนวมินทร์ซอยนวมินทร์ห้าสิบติดถนนใหญ่ข้างธนาคารกรุงไทยนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากโปรโมชั่นไปด้วยนะครับรุ่น Mitsubishi Attrage นะครับตัวนี้ใช้เงินออกรถเพียง เก้าพันเก้าร้อย เท่านั้นพร้อมแต่งรอบคันเลยนะครับบริการจัดไฟแนนซ์แล้วก็ส่งมอบรถให้คุณลูกค้าทุกจังหวัดทั่วประเทศอ่ะสำหรับวันนี้นะครับซุปตั้มก็จบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยในช่อง YouTube แล้วก็ช่องช่องทางอื่นๆนะครับก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ส่งมอบรถให้ทุกจังหวัดนะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับ อี พี ต่อไปนะครับมารีวิวรถรุ่นไหนนะครับก็ฝากด้วยนะครับติดตามไว้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับคุณลูกค้าเพื่อจะได้แจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับอ่ะวันนี้นะครับซูตั้มก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้ ไปก่อนสวัสดีครับ